ผมเฮ็ดได้แล้วครับช่องเจ็ดไฟแรกครับ
เสี่ยแขกโพสต์เองเลยนะครับบอกว่านี่คือความภูมิใจของคนทำมวยครับ เฟสบุ๊ค ปอดใหญ่ตั้งใจซ้อมมีวินัยอนาคตเดินรอยตามวันฉลองนวพลอนาคตนี่เป็นมวยเงินแสนนะครับเป็นนักมวยที่มีแม่ยกพ่อยกเมตตามากฝากติดตามผลงานครับความสุขของคนทำมวยครับนี่เลยครับก็หลังจากที่เจ้า เฟสบุ๊ค มาเปิดตัวในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีและทำฟอร์มได้ดีครับสามารถเอาชนะได้ในไฟต์เปิดตัวครั้งนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมมากมายเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มีบรรยากาศหลังเกมของเจ้า เฟสบุ๊ค นะครับกับโปรโมเตอร์และก็การสัมภาษณ์ต่างๆนานานะครับที่นำมาฝากกันต่างฝ่ายต่างก็ถือว่าโอ้โหให้กำลังเชียร์แรงใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ เฟสบุ๊ค เนี่ยชนะเจมส์ศักดิ์ไปนอกในศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโอ้โหบรรยากาศสุดๆเลยนะครับทวนความจำหน่อยนะครับดีกรีของเจ้า เฟสบุ๊ค นะครับ เฟสบุ๊ค นวพลครูติ๊กควายงามครับน้ำหนักที่ชกเนี่ยหนึ่งร้อยแปดปอนด์เป็นลูกชายของนวพลลูกพระคริสนะครับคนจากจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นมวยเข่าดุดันครับนี่คือการชกกลางวันไฟแรกๆของเขาเลยฟอร์มหลังนะครับก็มีพลิกแพ้คะแนนยอดพึ่งหลวงบ้านแลมบ้านะครับที่จังหวัดชลบุรีมีชนะคะแนนเพชรน้ำทิพย์มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีชนะคะแนนไตเติ้ลเกียรติรวมพลังชัยครับวันที่ สี่ กันยายนที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มีชนะคะแนนเพชรพงพันธ์สายมูลสนุกเกอร์คลับที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาตอนที่ต่อยล่าสุดเนี่ยต่อยแบบไม่ได้ชั่งนะครับก็เป็นฟอร์มหลังก่อนที่จะมาชนะเจ้าเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มหลักๆเลยเพราะว่าที่เหลือก็ไม่ต้องนับก็ได้นะเพราะถือว่าเป็นภูทรนะครับถ้าเอาจริงๆจังที่ต่อยแบบนั่นเลยก็นี่คือไฟท์ที่ห้าของเขาเท่านั้นเองนะครับกดไลค์กดติดตามครับก้าวไปสู่ แปดหมื่น subscribe เร็วๆนี้ขอบคุณทุกกำลังเชียร์แรงใจคอยรับสารท่านจะไม่พลาด Khaomuay ถ้ากดติดตามช่องนี้ครับกดติดตามเอาไว้ข่าวสารวงการมวยสถานีมวยไทยครับ
ตื่นเต้นเพราะเพราะน้องยังประสบการณ์ยังไม่เยอะครับต่อยมาแค่ยี่สิบหกไฟต์ครับ
อ๋อเขามาชกกรุงเทพครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่
เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองช่องเจ็ดนะ
ใช่ครับเป็นไฟไฟไฟแรกครับไฟแรก
ชกช่องเจ็ดเนี่ย ช่องเจ็ดไม่ได้เลยเหรอโอ้บอกน้องไงฮะก่อนก่อนก่อน
ก็ตั้งใจนะพี่เดียพ่อศรีสุวรรณป่าป่าซื้อให้โอกาสแล้วครับเราก็ต้องตั้งใจครับ
ครับ ครับวันนี้โอเคไหมเนี่ยวันนี้
กลับไปหลังนะ
โอเคเอาถามนิดนึงไอ้ไอ้เฟซบุ๊กเนี่ยใครคนตั้งให้ ทำไมจึงตั้งที่เฟซบุ๊กทำไมไม่ตั้ง TikTok หรือเรียวได้ยัง ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยช่องเจ็ด
ใช่ครับ
เคยใฝ่ฝันว่าเคยอยากชกชกที่ช่องเจ็ดไหมหรือไง
ก่อนก็ไม่ครับ
เอาไม่ดูพ่อชก
อยู่ดีก็ขึ้นมาเลยครับ
เหรอ
ดีใจครับ
โอ้
ขอบคุณพี่เดียขอบคุณพี่เดีย
เคยเคยเราเห็นพ่อชกไหมเคยเห็นพ่อชกไหม
เคยครับ
อ่า
ผมก็ทำได้แล้วครับไฟแรกช่องเจ็ดครับ ชนะครับ
แม่สุดยอดแล้วล่ะสุดยอดแล้วเอาบอกไทยบอกเล่าเนี่ยล่ะเอาบอกอีสานบ้านเฮาเนี่ยเอา พอเดี๋ยวพอ
ได้ครับ
เออเอาบอกที่ละเอา
ผมเฮ็ดได้แล้วครับช่องเจ็ดไฟแรกครับ ผมจะเฮ็ดที่ดีแต่ก็กระเดิมครับ
มาเก่งดีว่ะเก่งดีว่ะโอ้ยสุดยอด
คู่ต่อสู้ไหมครับ